หมูปิ้งมาแววครับ หมูปิ้งมาสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับ หมูปิ้งจะมาเล่นครับวันนี้อยากเล่นแห้งเหรอครับผม <laughs> นะครับเฮ้ยยิ้มสยามของหมูปิ้ง <laughs> หายหน้าหายตาไปนานครับ หมูปิ้งต้อง ให้น้องเขา พักผ่อนก่อนครับช่วงนี้ เล่นเยอะครับ <laughs> คอที่เป็นสีม่วงไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นยาฉีดยาพ่นเพราะว่าน้องเขาเล่นน้ำเยอะครับ แล้วก็ขนขนร่วงเนาะแล้วก็เขาเอา เอามือเอาแขนไปเกาครับ ก็จะเป็นแผลนิดหน่อยครับ ก็หายแล้วครับ หายแล้วครับก็แต่หมอก็ต้องให้เอายาทาเนาะ อันนี้เป็นทุ่งหญ้าของ อาหารสัตว์ปศุสัตว์ครับ หรือว่าโคกระบือ <laughs> แต่ตอนนี้เป็นทุ่งหญ้าของน้องหมูปิ้งก่อนครับ อยากเล่นครับ น้องหมูปิ้ง อากาศเย็นๆ ยามแรงๆครับ นี่แหละครับยามมือแรงครับตาเอหมูปิ้ง ปิ้ง <laughs> อยากเล่นครับ ต้องมาโยนไม้หรืออะไรโยนของให้น้องเขาเก็บครับ ถ้างั้นไม่ได้ครับ พลังไม่หมดไม่ยอมครับ ตอนเย็นน้องจะเล่นเยอะครับ ทุ่งหญ้านี้เรารอสูบน้ำใส่นะครับ ก็จะเขียวกระจีขึ้นมาครับนี่แหละครับ ไปเอามา เฮ้ย นะครับ ขอให้ได้เล่นครับ หมูปิ้ง น้องเป็นสุนัขที่แบบพลังงานเยอะครับ ลาบราดอร์โกลเด้นครับ นี่แหละครับ จะเป็น ไปเอามาเอานู่นเร็ว เร็ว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  <laughs> ไม่ยอมให้นะครับ หมูปิ้งอยู่นี่ยังไม่โยน มาก่อนโอ้ย <laughs> โกหกครับ ตัวตัวครับไปนู่น <laughs> หมูปิ้งนี่ถ้าโกหกสองครั้งไม่ได้นะครับ ถ้าโกหกครั้งต่อไปน้องเขาจะไม่เล่นด้วยครับ เขารู้ว่าเราโกหกนะครับ เดี๋ยวผมจะโกหกอีกรอบนะครับ <laughs> รอดูครับ ปิ้งไปปิ้งเร็ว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 เดี๋ยวมา ปิ้ง เอามาเร็วนู่นไป เร็ว <laughs> ยังอยู่นี่ <laughs> นี่ครับโกหกไม่ได้นะครับ ถ้าโกหกนี่แล้วเลยครับ ครั้งนี้แล้วเลยครับผมนี่แหละครับ บ่ไห้ได้ครับบัดนี้ น้องเขาจะไปแคะครับ แคะไม้ กัดไม้จนพังอะครับ บ่สนใจครับ เรียกแค่ไหนก็ไม่ให้ครับ รู้ครับว่าเราโกหก แต่ก็อยากเล่นครับ แต่ไม่ให้ครับ กัดจนพังแหละครับ อันนี้เป็นทุ่งหญ้าประจำของน้องหมูปิ้งมาเล่นนะครับ แต่เป็นที่ปลูกหญ้าให้วัวให้ควายครับ ที่มองนี้ไม่มองอะไรนะครับ มองบาวด้วยครับ บาวธนูครับ หรือว่าวธนูครับ สายตาหมูปิ้งไม่ใช่ธรรมดานะครับ สายตาระดับเหยี่ยวครับ มองจากนี่ถึงลำปางเลยนะครับ ความคมชัดของสายตาหมูปิ้ง <laughs> นี่แหละครับว่าวธนูครับ ภาษาอีสานบ้านเฮากับบ่าวครับบ่าวธนูครับอันนี้เพื่อนเพื่อนอยู่นาข้างๆนะครับ ปล่อยเงี้ยมาแรงครับอากาศเย็นแล้วก็มีลมบนครับ ว่าวธนูครับว่าวธนู เสียงดีครับ เสียงจะดื้อดึงดื้อดึงเลยแหละครับ เพราะครับยามค่ำคืน กลางค่ำกลางคืนจะวาบหวิวหน่อยครับถ้าได้ยินเสียงว่าวธนู นอนตามทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยอากาศเย็นๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุ่งนายามแรงครับ กับบ่มีอย่างไรครับทุ่งหญ้ายามแรงก็มีอากาศเย็นๆครึ้มๆโพเพบ่ภาษาไทยผมก็บ่รู้ดอก <laughs> นี่แหละครับสีสันก็จะประมาณนี้ครับ จากทุ่งนาสีเหลืองทอง ก็เหลือแต่ต่อฟางแหละครับ นี่แหละครับเก็บเกี่ยวเสร็จ คนเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ทุกคนก็ต้องดิ้นรนไปหาทำงานนะครับ ต่างคนต่างมีภารกิจเนาะโอ้ยผมเบาเป็นหลักการอยู่เด้เนาะ <laughs> หมูปิ้งนั่งอยู่ข้างๆครับเป็นตาย่านบ่ครับต้นไม้ใหญ่โอ้ยย่านกลับไปครับครับ <laughs> หมูปิ้งสยามเมืองยิ้มครับหมูปิ้งขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเด้อ